สวัสดีครับ ผมมิ้นท์นะครับจาก MyDigitalPartner พบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ มีหลายคนถามเข้ามาเกี่ยวกับ Google Adwords นะครับ ผมจะมาเผยเคล็ดลับ การจัดอันดับของ Google Adwords นะครับ จริงหรือไม่ที่มีคนโฆษณาแล้วบอกคุณว่า ถ้าทำโฆษณากับเขาคุณจะได้ขึ้นอันดับหนึ่งของ Google Adwords เสมอ นะครับคำตอบคือไม่จริงนะครับไม่จริง ไม่มีไม่สามารถการันตีได้นะครับว่าผลลัพธ์การโฆษณาของคุณใน Google Adwords จะอยู่อันดับหนึ่งเสมอ นะครับคำถามคือทำไมนะครับเรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับเวลาเราค้นหาใน Google Adwords นะครับผลลัพธ์การค้นหาจะแยกออกมาเป็น สอง แบบนะครับแบบที่ หนึ่ง เราเรียกว่า เอส อี เอ็ม หรือว่า Search Engine Marketing นะครับแบบที่ สอง คือ เอส อี โอ หรือว่า Search Engine Optimization อธิบายง่ายๆ แบบที่ หนึ่ง คือเสียเงิน นะครับทำได้เลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเห็นผล แบบที่ สอง ไม่เสียเงินใช้เวลานะครับแล้วก็มีมีเทคนิคในการทำ พอสมควร แบบนี้สีเขียวเนี่ยนะครับเราเรียกว่า Google Adwords พื้นที่โฆษณานะครับด้านบนเรามี สาม ตำแหน่ง หนึ่ง สอง สาม ด้านขวาเรามี แปด ตำแหน่ง นะครับอันนี้บนเดสก์ท็อปทั่วๆไป คำถามก็คือถ้า เราโฆษณานะครับ ใครจะได้ขึ้นอันดับหนึ่ง นะครับลูกค้าบางคนบอกขอขึ้นอันดับหนึ่งเสมอทำได้ไหมอันดับหนึ่งเสมอเนี่ยทำไม่ได้วิธีการทำแบบนี้ครับเราจะมาดูสมการของ Google Adwords กันนะครับตัวที่ผมจะเขียนให้ฟังนะครับวิธีการคำนวณของ Google Adwords เขาคำนวณแบบนี้นะครับเรียกว่า ตำแหน่งเราเรียกว่า ad rank นะครับ ad rank อ่า ad rank ad rank คือตำแหน่งนะครับ เท่ากับ maximum ซี พี ซี หรือว่าเงินที่เราใช้ในการกรอกเข้าไปว่าเราต้องการจะประมูลคำนี้ สูงสุดไม่เกินกี่บาท maximum ซี พี ซี คูณด้วย เราเรียกว่า quality score นะครับภาษาไทยเราเรียกว่าคะแนนคุณภาพ นะครับ quality score S C O R E นะครับอันนี้เป็นเคล็ดลับที่สำคัญมากเพราะอะไรครับเพราะว่าใครที่ได้ ad rank ad rank สูงสูงก็จะอยู่ข้างบนใครที่ได้ ad rank น้อยๆก็จะสูงก็อยู่ข้างล่าง ประเด็นก็คือคนที่ใช้เงินเยอะๆไม่จำเป็น ที่จะได้อยู่ข้างบนเสมอไปยกตัวอย่างเช่นนะครับนายก นะครับรวยมาก บอกว่า maximum ซี พี ซี จะจ่าย สิบบาท นะครับแต่ทำโฆษณาเนี่ยไม่สนใจเลยเขียนโฆษณาแบบ ไม่รู้เรื่องเลยนะครับ ไม่ได้มีความสัมพันธ์กันของโฆษณากับ keyword ซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบาย Quality Score เพิ่มนะครับในคลิปที่ สอง ได้ Quality Score เนี่ยแค่ สอง นะครับ นายกก็จะได้ Ad Rank ทั้งหมด ยี่สิบ ในขณะที่นายขอเนี่ย นะครับ มีความรู้เชี่ยวชาญ Adwords นะครับ ใช้เงินแค่ ห้า บาท แต่ได้ Quality Score เนี่ย ถึง แปด นะครับ นายขอก็จะได้ Ad Rank เท่ากับ สี่สิบ เพราะฉะนั้นถ้ามีการเรียงตำแหน่งกัน นะครับ คำข้อความเดียวกันนายขอจะได้อยู่ข้างบน นายกจะได้อยู่ข้างล่าง อันนี้พอเห็นภาพนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มี สอง ปัจจัยที่คุณต้องเข้าใจคือ maximum ซี พี ซี กับ quality score คำถามถัดมานะครับ หลายคนถามว่า quality score คืออะไร ติดตามคลิปที่ สอง นะครับ ผมจะมาเผยเคล็ดลับที่ถูกต้องว่า quality score หรือคะแนนคุณภาพคืออะไร แล้วพบกันตอนหน้าครับ